เขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่ จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นอย่างน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย จงมองหาสิ่งดีและดีเพียงส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ๋ย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลข เก้าเก้า Big One เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทางข้อความหรือว่าทางไลน์ของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาล่ะครับวันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ผม Nakarin มีดหมอได้มีโอกาสนะครับเข้ามานั่ง ทักทายเข้ามานั่งพูดคุยกันกับแฟนคลับทุกๆท่าน อย่าลืมนะครับหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อชมแล้วหากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในแต่ละโอนะครับดูดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกัน ถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับเข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะ หรือว่าท่านใหม่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อชมแล้ว หากท่านติดตรงไหนแล้วก็ท่านมีข้อสงสัยอย่างไรก็สามารถที่จะ ติดต่อนะครับเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกๆคำถามครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอน ยกเว้นเพียงคำถามเดียวและคำตอบเดียวที่ขออนุญาตจะไม่ได้ตอบให้นะครับนั่นก็คือในเรื่องของเกแท้นะ ก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามและก็เป็นคำตอบดูฟังแล้วดูเหมือนจะดีนะ แต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับที่ยิ่งกว่านั้นมันเป็นคำถามแล้วก็เป็นคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของคน และคนที่ถูกทำลายคนแรกก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานั่นแหละนะ ก็เนื่องจากว่าคนส่วนใหญ่ที่ถามเข้ามานั้นก็ ต้องการเพียงคำตอบเดียวนะ อ่าก็คือคำตอบอื่นไม่ต้องการนะครับต้องการเพียงคำตอบเดียวก็คือ มีดผมต้องแท้เท่านั้นก็คือมีดผมต้องทันหลวงพ่อเท่านั้นประมาณนี้นะครับนะประมาณนี้เลยนะ อ่าเพราะนั้นก็ เป็นอันว่านะครับก็มันเป็นคำถามเป็นคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกคนจริงๆนะ ที่ยิ่งกว่านั้นก็คืออย่างที่บอกนะครับว่า มันเป็นเขาเรียกว่า สิ่งที่ไปทำลายคนไม่รู้จักจบจากสิ้นนะ วิธีการนะครับทางที่ดีนะทางที่ดีก็ผมแนะนำก็คือให้ท่านนั้นเข้าไป ค่อยๆศึกษาค่อยๆเรียนรู้นะครับเพราะว่า ในแต่ละคลิปในติโอนะครับมันจะมีความเขาเรียกว่าหลากหลายนะ ความหลากหลายของมีดนะครับนะถ้าเป็นมีดหลวงพ่อเดิมก็มีทั้งมีดยุคต้นแล้วก็มีดยุคกลางและมีดยุคปลายประมาณนี้นะ หรือไม่ก็จะเป็นหลากหลายพระเกจินะครับนะก็เริ่มต้นตั้งแต่หลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปังเหลืองนะครับนะ ที่กล่าวมาทั้งหมดก็ล้วนแต่ว่าเป็นพระยสงฆ์ที่อยู่ในเขตภาคเหนือตอนล่างทั้งสิ้นนะครับที่ยิ่งกว่านั้นก็คือเป็นพระที่ เราอยู่ในสายเดียวนะครับนะกับหลวงพ่อเดิมทั้งสิ้นเลยนะครับนะ อ่าก็ตั้งแต่จังหวัดชัยนาทขึ้นไปนครสวรรค์กำแพงเพชรตากนะครับแล้วก็พิจิตรพิษณุโลกไปยันนู้นเลยนะก็คือยันเพชรบูรณ์นะประมาณนี้นะ อ่าอันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเขตภาคเหนือตอนล่างทั้งหมดนะครับนะ ก็ล้วนแต่ว่ามีหลากหลายพระเกจิแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับเป็นที่รู้จักของคนผู้คนมากมายนะตรงอย่างนี้นะ เอาละครับวันนี้ก็จะใช้เวลาสั้นๆนะครับในการที่จะมา ให้ท่านได้รับชมนะครับก็คือ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้นะครับก็จะเป็นมีดส่วนหนึ่งนะครับนะ ก็ ที่วางไว้ซ้ายมือสุดนะครับจะเป็นมีดควานช้างขนาดใหญ่เป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะ ส่วนที่ท่านเห็นวางไว้นะครับจะเป็นมีดปากกานะครับมีทั้งปากกาด้ามตัดนะ แล้วก็มีทั้งปากกาด้ามจำปีนะ ที่สำคัญนะครับก็จะเป็นมีดยุคกลางนะเป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะ อ่าก็ที่ท่านเห็นอยู่นะครับผมจะมาเปิดให้ท่านชมที่ใช้ดินสอชี้อยู่ในขณะนี้นะ อ่าเป็นมีด ปากกานะครับนะมีความยาวเฉพาะใบอยู่ที่ สองจุดห้า รวมนับฝักก็อยู่ประมาณ ห้า นิ้วนะ ส่วนวางไว้ด้านบนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสาลิกาขนาดจิ๋วนะที่นะรวมที่เห็นนะครับนะ กล้องจับไปไม่หมดนะจับไม่ได้หมดนะครับก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีดปากกาสาลิกานะครับขนาดเล็กนะ วางเพื่อให้ท่านรับชมไปด้วยนะ เอาละครับวันนี้นะครับก็จะไม่ใช้เวลาให้เนิ่นนานนะก็ในคลิปนี้ผมจะใช้เวลาประมาณสักสิบกว่านาทีนะ ก็เนื่องจากว่าที่ผ่านมาในแต่ละคลิปในโลก็จะใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะครับนะแต่ช่วงหลังก็พยายามที่จะ ตัดเวลานะครับให้กระชับกระชับนะให้เหลือ ประมาณสักสิบกว่านาทีนะมากกว่า การทำ TikTok ไปนิดหน่อยก็เท่านั้นนะ อ่านะครับนะ อ่าวันนี้นะครับก็จะได้นำเอาเป็นมีดนะครับปากกาเล่มนี้นะ อ่านี่นะครับเป็นมีดปากกาที่ อ่า มีดปากกายุคยุคกลางนะครับนะเป็นมีดปากกายุคกลางของ อ่าหลวงพ่อเดิมของเรานะครับนะ อ่าเป็นมีดปากกาสองกษัตริย์นะ อ่านี่นะครับเป็นมีดปากกาสองกษัตริย์เดี๋ยวผมจะซูมสุดนะครับให้ท่านได้ ชมในส่วนของแหมรัดนะ ไม่ว่าจะเป็นแหมรัดฝักก็ดีจะเป็นแหมรัดกันก็ดีนะครับนะ ที่ท่านเห็นอยู่เป็นมีดสองกษัตริย์มีดสองกษัตริย์ก็หมายความว่ามีนาคกับมีเงินนะ อ่ามีนาคกับมีเงินนะครับนะส่วนแหมเจ็ดเก้าก็เป็นเส้นลวดที่รัดนั่นแหละนะครับนะ อ่าข้างล่างสุดเลยนะครับข้างล่างสุดเลยจะเป็น อ่าแหมเขาเรียกว่านะครับนะ อ่านี่นะครับตัวอ่าตัวนี้นะครับ อ่านี่นะครับนะนี่อันนี้จะเป็นแหมที่นะครับนะเป็นแหมเจ็ดนะส่วนนี้จะเป็นแหมเก้านะ อ่ารวมทั้งแหมรัด อ่าฝักนะครับก็จะเป็นลวดเก้าเส้นนะ อ่าเส้นที่แปดเนี่ยนะครับเนี่ยนะก็จะเป็นไข่ป่านะ อ่าเดี๋ยวก่อนที่จะไปชมในส่วนของภายในนะครับแล้วก็ลองจะเขาเรียกว่าลองมาดูนะครับนะให้ชัดๆดู ในเรื่องของแหมรัดนะ อ่านะครับนะก็ถือว่าทั้งหมดมี อ่าแหมถือว่าสมบูรณ์นะครับนะถือว่าสมบูรณ์ทั้งหมดนี่นะก็ นี่นะครับพยายามจะให้ท่านเห็นเพราะว่าแหมรัดนี่ก็จะเป็นจุดที่สำคัญมากๆนะครับ เป็นจุดสำคัญมากๆต้องบอกอย่างนั้นนะ อ่านี่นะครับเป็น แหมยังถือว่าครบถ้วนสมบูรณ์อยู่นะสมบูรณ์อยู่นะครับอันนี้ก็ เอาล่ะพอชมในส่วนของก็คือภายนอกไปแล้วนะครับนะ อ่าเราก็มาดูในส่วนของภายในนะ อ่าถ้าพูดถึงภายในก็จะเป็นในส่วนของใบนะครับนะ อ่านี่นะในส่วนของใบนะ อ่าถือว่า อ่าเป็น มีความงดงามมากเลยทีเดียวนะครับนะ เป็นลายเสมาใบโพเต็มใบนะ ที่สำคัญเป็นศิลปะของช่างสอนนะครับนะ เป็นมีดยุคกลางของท่านนะ ถือว่ายังมีความสมบูรณ์นะครับค่อนข้างที่จะ ดีมากเลยทีเดียวนะนี่นะครับก็จะเดี๋ยวจะ ชักใบนะครับออกมาแล้วก็ ลองไปดูในส่วนของ ภายในของฝักบ้างนะ นี่นะครับนะ เมื่อสักครู่นี้เราชมในส่วนของภายนอกนะครับของฝักนะ เห็นภายนอกก็ว่าเก่าอยู่นะแต่ข้างในนั้นก็คือเก่ายิ่งกว่านะ นี่นะครับพยายามจะ ซูมให้ท่านได้เห็นนะครับทั้งนอกและทั้งในนะ ก็จะมีรอยผุนะครับใน ดูนิดหน่อยนะครับแต่ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะ เป็นมีดด้ามงานะครับนะก็คือฝักงานะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับก็จะวางในส่วนของ เอ่อฝักเอาไว้นะครับวางในส่วนของฝักเอาไว้ที่นี้ก็ลองมา ไล่ดูนะครับลองมาไล่ดูในส่วนของ ใบมีดนะ พูดถึงใบมีดนี่ก็จะเต็มไปด้วยในเรื่องของคราบไคลนะครับนะ เต็มไปด้วยในเรื่องของคราบไคลนะ มีความเก่านะครับนะมีความเป็นธรรมชาติค่อนข้างสูงนะ ส่วนแนวซ้อล่องนะครับก็บ่งบอกการ เขาเรียกว่าการตอกด้วยมือการเซาะด้วยมือนะ อ่าอย่างนี้นะครับนะการเซาะด้วยมือนะ เรียกว่า มองมุมไหนอย่างไรก็จะ เห็นเต็มไปด้วยมีความเป็นธรรมชาติค่อนข้างสูงนะครับนะ และที่สำคัญนะครับบนใบมีดนี่ก็จะเต็มไปด้วยในเรื่องของคราบไคลนะ ความเก่าความเป็นธรรมชาตินะครับนะ แล้วก็มีดทุกเล่มนะครับนะก็ได้มาแบบไหนก็จะอยู่แบบนั้นนะ ก็คือผมจะพยายามจะรักษาความเดิมๆนะครับนะความเดิมๆเอาไว้นะ อ่านี่นะครับก็ ก็หมายความว่ามาแบบไหนก็อยู่แบบนั้นนะครับนะอาจจะรักษาความเดิมๆเอาไว้นะ อาจะไม่ไปเสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับนะรักษาความเก่าความ เดิมๆนะครับเอาไว้นี่อย่างนี้นะ ก็มาให้ท่านได้ชมให้ท่านได้นี่นะครับเป็น นะ ศิลปะนะครับเสมาใบโพเต็มใบก็เป็นศิลปะของช่างสอนและพูดถึงช่างสอนก็ เป็นช่างเบอร์ต้นๆนะครับนะเป็นช่างเบอร์ต้นๆของ ของหลวงพ่อเดิมนะ เดี๋ยวจะซูมให้ท่านได้เห็นรายละเอียดนะครับ นี่นะก็ถ้ายิ่งซูมนะครับนะอันนี้คือโฟกัสเต็มที่แล้วซูมเต็มที่แล้วนะครับนะ อ่าก็ ก็จะเห็นในเรื่องของ ความเป็นคราบไคลนะครับนะคราบไคลตัวนี้จะเป็นคราบไคลที่ฝังลึกนะ เป็นคราบไคลที่ซึมจากภายในสู่ภายนอกนะ เรียกว่า เเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์นะครับนะที่สำคัญนะก็จะเต็มไปด้วยความวิจิตรนะ นะช่างสอนพูดถึงช่างสอนนอกจากเป็นช่างที่มีฝีมือนะครับนะที่กล่าวไปแล้วก็ ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นท่านก็ยังเป็นช่างที่มีความซื่อตรงนะครับมีความซื่อสัตย์นะครับต่อทางวัดหนองโพของเรานะ หรือว่าต่อหลวงพ่อเดิมของเรานะครับนะ ก็เป็นเหตุทำให้หลวงพ่อเดิมนั้นก็ได้คัดนะครับนะ ช่างสอนเนี่ยเอาไว้ในเบอร์ต้นๆต้องบอกว่าในเบอร์ต้นๆเลยนะ ช่างยุคกลางเนี่ยนะครับที่หลวงพ่อท่านได้คัดชื่อเอาไว้นะครับในยุคนั้นสมัยนั้นก็จะมีด้วยกันนะครับตั้งแต่ช่างฉิมนะครับนะมาช่างสอนนี่แหละนะ แล้วก็จะไปช่างแม้นนะครับนะช่างไข่ช่างถิ่นช่างถมนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะ ทั้งหมดทั้งมวลก็ อย่างที่ได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับนะเป็นช่างที่นอกจากมีฝีไม้ลายมือค่อนข้างดีที่ยิ่งกว่านั้นก็คือในเรื่องของมีความซื่อตรงมีความซื่อสัตย์นะครับต่อทางวัดหนองโพนะ หรือว่าต่อหลวงพ่อเดิมนะครับนะ จึงเป็นที่มาทำให้หลวงพ่อเดิมนั้นท่านได้คัดเลือกนะครับนะ ฝีมือช่างนะครับที่ผมได้กล่าวมาทั้งหมดนะครับให้ สร้างมีดตีมีดส่งให้กับทางวัดหนองโพในยุคนั้นสมัยนั้นต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยนะ อ่านี่นะครับลองมาชมดูนะครับผมพยายามจะวางนิ่งๆนะครับจะซูมให้ท่านได้ เห็นความเป็นธรรมชาติและก็ความเก่าของ อ่าในเรื่องของใบมีดนะครับนะก็จะเต็มไปด้วยในเรื่องของคราบไคลนะ อ่าแต่ถ้ามองมองด้วยตาเปล่านะครับนะถ้าเห็นของจริงแล้วเนี่ยก็ ใบมีดจะสะอาดนะครับนะใบมีดจะเรียกว่า จะไม่ใช่เป็นเห็นเป็นคราบแบบนี้นะอ่าแต่ที่เห็นนี่ก็คือซูมนะครับนะ ซูมลึกนะครับซูมแบบนะสุดๆเลยนะครับให้ท่านเห็นในเรื่องของคราบไคลที่ฝังลึกอยู่ว่ากันง่ายนะ แต่ถ้ามาชมของจริงนะครับนะถ้าเห็นของจริงเนี่ยเรียกว่า ใบจะงดงามนะครับนะ ก็เนื่องจากว่าใบมีดทุกเล่มนะครับจะถูกการเขาเรียกว่า เก็บรักษานะก็คืออาศัยชโลมน้ำมันนะครับน้ำมันที่นำมาชโลมก็จะเป็นน้ำมันน้ำมันมะกอกบ้างนะ หรือไม่ก็จะเป็นน้ำมันมะพร้าวนะ ก็จะมา เขาเรียกว่าชโลมนะเพื่อเก็บรักษานะครับดูแล เนื้อเหล็กก็เรียกว่า ให้อยู่ คู่แผ่นดินไทยไปเรียกว่านะครับนะ ยาวนานเลยทีเดียวนะครับนะเขาเรียกว่าจากรุ่นสู่รุ่นเลยทีเดียวนะ ก็นั่นแหละครับก็ฝากไว้นะครับหากท่านไหนที่ อยู่ในนะครับช่วงที่กำลังมองหานะครับนะ มีดเทพศาสตราของครูบาอาจารย์นะครับโดยเฉพาะมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะ หากท่านอยู่ในช่วงที่กำลังศึกษาหรือมองหาต้องการที่จะสะสมนะครับนะ มีดของครูบาอาจารย์ก็ สามารถที่จะติดต่อสอบถามนะครับนะเข้ามาเขาเรียกว่าติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะ เข้ามาที่ผมได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นี่แหละ นะเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับนะก็สามารถโทรเข้ามานะครับพูดคุยสนทนากัน แบบยาวๆนะครับได้เลยนะ นะครับนะ พอชมในส่วนของใบไปแล้วนะครับก็มาดูในส่วนของ กันนะครับกันนี่ก็ถือว่านะครับก็เคยได้เรียนไปนะ ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับนะ เป็นจุดที่ ก็เรียกว่า รวบรวมมวลสารนะครับสำคัญนะเช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีจะเป็นในเรื่องของแผ่นตะกรุดก็ดีหรือว่า จะเป็นในเรื่องของ ผงต่างๆนะครับนะผงต่างๆนะก็จะบรรจุลงไปในถ้วยนี่แหละนะครับเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็ ปิดด้วยข้างสนิทเลยนะครับนะปิดด้วยข้างนะ เป็นอย่างนี้นะครับที่ท่านได้รับชมนะก็ถือว่าปิดแล้วก็ จบนะครับนะเรียกว่าแน่นปึ๊กเลยทีเดียวนะและที่สำคัญนะครับก็นะ ก็ ตรง ด้ามนะครับด้ามก็ บางท่านก็ถามนะครับถามมาว่าเอ๊นะครับนะสี งาทำไมออกเป็นสีน้ำตาลนะครับนะเข้มประมาณนี้นะ อย่างที่เคยได้เรียนไปนะครับก็เนื่องจากว่าคนนี่นะครับนะ การกินไม่เหมือนกันนะบางคนกินหวานบางคนกินเปรี้ยวบางคนกินเค็มประมาณนี้นะ คือกินเปรี้ยวหวานมันเค็มนะครับนะนี่ด้ามก็จะเป็นส่วนที่ ถูกสัมผัสนะครับค่อนข้างที่จะมากนะ หรือไม่เวลานะครับสังเกตดูเวลาแม้กระทั่งตัวผมเองนี่นะครับนะเวลาขับรถไปไหนมาไหนนี่ก็มักจะ อพอเราอาราธนาเสร็จปั๊บเราก็จะวางหน้ารถนะครับนะ พูดถึงวางหน้ารถนี่ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับนะแดดกับกระจกนี่ก็ร้อนมากนะ ร้อนมากเลยนะครับนะ นอกจากจะเจอความร้อนนะครับยังมาเจอเหงื่อใคร นะก็อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับก็ ในที่สุดก็คืองาก็จะออกมาในสภาพแบบนี้นะครับนะออกมาในสภาพแบบนี้นี่นะ นะครับนะก็เกิดจากทั้งความร้อนด้วยทั้งเหงื่อนะครับนะ มือคนก็ อย่างที่ผมบอกนะครับการกินกินไม่เหมือนกันนะ บางคนกินหวานบางคนกินเปรี้ยวบางคนกินเค็มนะเปรี้ยวหวานมันเค็มประมาณนี้นะ ก็ ตามกาลเวลาเป็นนั้นว่าตามกาลเวลานะครับนะ ก็เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือสิบแปดกับสามสิบเก้าวินาทีนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับที่ท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะไม่ว่าจะเป็นท่านเก่า หรือจะเป็นท่านใหม่ก็ดีนะครับหากท่านชมแล้วอย่าลืมนะครับท่านชมแล้วเห็นว่าดูดีมีประโยชน์นะ ก็สามารถที่จะกดนะครับเข้ามาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะ เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะครับก็ ในทุกๆคำถามนะครับก็ ในทุกๆคำถามของท่านเนี่ยเรียกว่า Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ